รายงานต่อท่านโชกุนเรียบร้อยแล้ว เราจะออกเดินทางไปทันที ไปยังสถานที่ชินเซนเคียว
เรือลำนี้นะไม่ได้ขนพรรคพวกของเรามาหรอก แต่เป็นความตายและความโกลาหลต่างหาก
ทั้งเกาะเนี้ยมีแต่สัตว์ประหลาดยั้วเยี้ยเต็มไปหมด แถมยังมีเจ้าพวกเทนเซนตัวปัญหานั่นอีกไม่ใช่เหรอ น่ากลัวชะมัด
แย่แล้วสิ จำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างหายไป
กาบิมารุ ลืมไปหมดแล้ว ไม่มีสิ่งที่สำคัญอีกแล้ว
ไม่ว่าจะชีวิตไหนๆก็ไร้ค่า ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว
นี่เจ้าเป็นใครกัน
ข้าจะพาไซมอนกลับมาทุกคนเองได้โปรดละปลอดภัยด้วยเถอะ
ห้ามเอาหงุดหงิดเลยนะข้าน่ะแข็งแกร่งกว่าพวกมันอยู่แล้ว
พูดแบบนั้นมันจะไม่ดูถูกพวกนินจาเกินไปเหรอ
การผสานนี้มัน ช่างงดงามยิ่งนัก สิ่งที่พวกเขาจะนำมาสู่เกาะนี้อาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงธรรมดาอีกต่อไป เอาอีกสิ เอาอีก ตายให้มากขึ้นอีก ผู้ที่โหยหาการมีชีวิตจะอยู่เหนือความตายได้เหรอในฐานะผู้ว่างเปล่า
พวกเราทุกคนต้องได้ออกจากเกาะนี้ รวมถึงกาบิมารุด้วยเจ้าค่ะ
ติดตามผลงานอื่นๆ ของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของผมได้ที่ช่องของพวกเขาเลยนะครับ